Highlight of the Month Entertainment Series ประจำเดือนพฤศจิกายน ซีรีส์แนวมิตรภาพของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่มีเป้าหมายในการเป็นนักร้อง รวมทุกความฝัน ความรัก และเรื่องราวการต่อสู้ของแต่ละคนที่มีปมในอดีต พร้อมใช้บทเพลงในการเยียวยารักษาแผลใจ ให้ผ่านอุปสรรคต่างๆ จนไปถึงความสำเร็จ MONSTAR ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มตรง เริ่มวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้ ทาง Channel M HD TOT IPTV ช่อง 202 พบกับซีรีส์ลึกลับแนวเขย่าวขวัญที่เชื่อมโยงกับตัวละครในวรรณกรรมระดับตำนานอย่างแฟรงเกนสไตน์ ดอเรียนเกรย์ รวมถึงตัวละครจากแดคูล่าที่ต่างออกมาสำแดงฤทธิ์ให้ลอนดอนในยุควิกตอเรียกลายเป็นเมืองที่น่าสะพรึงกลัวมากที่สุด เพนนีเดดฟูลเริ่มวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายนนี้ เวลา 3 ทุ่มตรง เริ่มวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายนนี้ เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง FXHD TOT IPTV ช่อง 250 เรื่องราวของสองครอบครัวที่พบว่าลูกสาวถูกสลับตัวกันอย่างไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกเกิด จนเมื่อพวกเขาได้มาเจอกัน การปรับตัวเพื่อเด็กสาวทั้งสองคนจึงได้เริ่มขึ้น Switch at Birth ซีซั่น4 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเย็น 4:05 น.ทาง Star World HD TOT IPTV ช่อง 201 ซีซั่นที่ 12 ของทีมสืบสวนคดีอาชญากรรม ที่ใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ในการคลี่คลายคดี และทำงานโดยไม่ให้อิทธิพลใดๆเข้าแทรกแซง NCIS ซีซั่น12 ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มตรง เริ่มวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายนนี้ ทาง Fox ไทย TOT IPTV ช่อง 303 สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง 304 สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack ซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนของหน่วยงาน NCIS ในนิวออร์ลีน เมืองที่มีชื่อเสียงด้านสถาปัตยกรรมที่สวยงาม แต่กลับซ่อนเร้นด้านมืด และเกิดคดีอาชญากรรมขึ้นบ่อยครั้ง NCIS New Orleans ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่มวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้ ทาง Fox ไทย TOT IPTV ช่อง 303 สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง 304 สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack เรื่องราวของสองนักสืบ เทอร์รี่ อิงลิช และฮิลดี้ มาริแกน ที่ต้องควานหาหลักฐานเพื่อไขปริศนาคดีฆาตกรรม ที่เกี่ยวเนื่องกันกับเมืองซิลิคอนแวลลีย์และเป็นจุดเริ่มต้นของความลึกลับที่พวกเขาต้องการค้นหาอยู่ Murder in the First เริ่มวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน เวลา 20:50 น.ทาง Warner TV HD TOT IPTV ช่อง 255 สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง 256 สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน TOT IPTV More than just TV.